สวัสดีค่ะ สุสวัสดีค่ะ พบกับน้องหอมหนุ่มนะคะ ก็วันนี้นะคะ น้องก็จะมาส่งเคราะห์นะคะ ส่งเคราะห์ที่เชียงตุงเขาเรียกว่าส่งเคราะห์เนาะ ถ้าที่ประเทศไทยเนี่ยน่าจะเรียกว่าสลกเคราะห์อะไรประมาณนี้นะคะ ทำไมต้องแบบว่าส่งเคราะห์อะไรประมาณนี้เนาะ ก็วันใกล้สงกรานต์นะคะ น้องหอมหนุ่มเนาะไปล้มมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็เลยแบบว่ามีเคราะห์นะคะ ก็ไปดูหมอนิดนึงนะคะ ที่ประเพณีเชียงตุงเนาะ ถ้าแบบไม่สบายอะไรเนี้ยเขาก็จะไปดูหมอนะคะ ดูหมอแล้วก็ต้องทำยังไงยังไงนะคะ ก็จะมีส่งเคราะห์เนาะ ส่งเคราะห์ก็สลกเคราะห์ แล้วก็อีกวันก็จะสืบชะตานะคะ ก็วันนี้ก็จะมาส่งเคราะห์ที่ว่านไหลไข้นะคะ ก็น้องหนุ่มก็เจ็บขานิดนึงนะคะ เจ็บแข้งนิดนึงเองนะคะ ล้มมอเตอร์ไซค์เนาะ ก็เห็นน้องหอมหนุ่มหลายๆคลิปที่มีแผลเนาะ ก็ล้มมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็เลยไม่ได้บอกนะคะ ก็เห็นหลายๆคลิปว่ามีแผล วันนี้ก็จะมาส่งเคราะห์เนาะ ก็สืบชะตาแล้วก็ส่งเคราะห์แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ จอมกั๋นแบบเนี้ย ไปหาขวัญอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เราล้มมอเตอร์ไซค์เนาะ ก็แม่ก็ไปทำให้นะคะ ก็สืบชะตานี่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนี่นะคะ โอเค ก็วันนี้มาส่งเคราะห์ นี่ ส่งเคราะห์นี่ทำยังไงนะคะ น้องก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ประเพณีเชียงตุงเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอเค ไปชมกันเลย <laughs> นี่นะคะ เครื่องที่เขาเรียกว่าส่งเคราะห์แบบมีหลายๆอย่างนะคะ ส่งเคราะห์อันนี้คือเขาเรียกว่าส่งหามหลงนะคะ นี่เรียกว่าหามหลงเนาะ ก็จะมีหมูหมาเป็ดไก่อะไรประมาณนี้นะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ แล้วก็มีตังนะคะ นี่ 50 นะคะ 50 จ๊าดเนาะ 50 จ๊าด สองใบก็ประมาณ 100 จ๊าดก็ประมาณ 2 บาทนะคะ แล้วนี่เขาจะทำสองอันเนาะ เพราะว่าตอนล้มมอเตอร์ไซค์เนี่ย น้องหอมหนุ่มกับแฟนนะคะ ไปล้มด้วยกันสองคน ก็เลยแบบว่าทำสองอันนะคะ นี่ มีเหมือนกันเลย แล้วก็มีหมากแก้ง หมากเขือ มีทุกอย่างเลยนะคะ นี่ ไม่รู้ว่าที่ไทยเขาจะมีแบบนี้ไหมเนาะ เนี่ย ที่เชียงตุงก็จะมีแบบนี้นะคะ ถ้าแบบว่าไม่สบาย ไม่ค่อยสบายอะไรแบบนี้เนาะ เขาก็ไปดูหมอกันเนาะ แล้วก็มาทำตามที่หมอนะคะ เป็นความเชื่อของคนเชียงตุงชนิดนึงนะคะ อย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมี เขาจะมาส่งเคราะห์ให้เนาะ ก็แป๊บนึงเขาก็จะมาทำพิธีให้นะคะ ตอนนี้ก็จะบ่าย 3 เนาะ เขาจะมาทำให้บ่าย 3 นะคะ ตอนเย็นนะคะ ล้มมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เจ็บมากนะคะ แต่ว่าตกใจนะคะ ตกใจก็แบบว่าไม่ค่อยสบายนะคะ ไม่ค่อยสบายนิดนึงเนาะ ก็เลยไป แม่ก็ไปดูหมอให้อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เขาให้ส่งเคราะห์สืบชะตา แล้วก็จอมสู่ขวัญมัดมืออะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็พ่อทำให้หมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้พ่อทำให้นะคะ แม่นี่ปั้นเองจังใจ ปั้นเองนะคะ หมอเขาให้ปั้นเอง แล้วก็หมอเขาก็จะมาส่งเคราะห์ให้พ่อกับแม่ปั้นนะคะ นี่จะมีข้าวด้วยนะคะ โคมามีจ้องเนี่ย ไม่ไปตี้มาไหนก็มา 3 นาที เขาจะมาบ่าย 3 นะคะ แล้วก็ต้องหาเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าที่เราล้มมอเตอร์ไซค์เนาะ แล้วก็เราก็จะลอยเคราะห์ไปด้วยแบบนี้นะคะ ตอนนี้แม่กำลังทำกับข้าว ก็วันที่ล้มมอเตอร์ไซค์เนาะ ก็แบบว่าน้องตรงนี้นอนไม่หลับเลยนะคะ นอนตอนกลางคืนก็ไม่หลับอะไรประมาณนี้นะคะ ก็นอนไม่หลับเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้วก็เราก็ไปดูหมอเนาะ แล้วก็เขาให้ไปไหว้เจ้าหลวงอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เชียงตุงจะมีเจ้าหลวงเนาะ เจ้าป้ออะไรประมาณนี้เนาะ ก็ไปไว้นะคะ ก็ไปจ้างที่ประจำเนาะ ที่เขาเรียกว่าอาจารย์อะไรประมาณนี้ ไปไว้นะคะ 25,000 จ๊าดนะคะ ก็เขาก็เอาไก่อะไรไปปล่อยเนาะ เขาก็ทำพิธีให้แบบนี้นะคะ แล้วก็พอผ่านไปก็นอนสบายขึ้นแบบนี้นะคะ ก็นอนก็หลับนะคะ จังมาบ่ไก่แล้วนะ นี่เป็นอันนั้นหมู
หมูเป็นหมู เป็นจ้าง เป็นม้า โบ้ เป็นใต้
คอน
นี่เป็นคอน
ซุปมะหัว ซุปกุ๊บ คน นั่นคือคน อันนี้คือไก่
แป๊บ
โอ้ ตกหัก
โอ้ หมูตัก ข้าวเหนียวซุปกุ๊บ ซุปหมู หมูลงลง
ไอ้หมูไทย
นี่เป็นกอง เป็นพื้นกลาง เป็นกองมาถาลง
ข้าวลำข้าวแลง ตาง แตง เทียน ขัว
ข้าว
ธุราจุลีจันใจนันใจโสระนีนายงตุกเทวดาอามาตุมาตาอุราตาภุมะภุมาตัญญาอยู่ตันรักษายังไม่อยู่ตันทานหมอท่านนัตติลิโล เป็นพระธรรมตนรักษาวิมานสนามข้างเหนืออากาศตนรักษาพระบาทประธานอยู่ตนรักษายังพระศรีอุกลามีสุขุตนรักษากุลเดนา ตอนรักษากุวาและปราสาทตนรักษาวราพุทธวาจาสนามตนรักษาเกียรติแก่วันตนรักษายังดันน้ำกติเมืองที่นาวดีลุกดึงนะบทพระบาทพระเจ้าอินทมวล เจ้าทั้งหลายผู้ทักชวนกันมาปิติปัตตาอนุโมทนาผังความน้อมสาธุการผู้ทักชวนกันมาปังยังพุทธังเจงตามพิดาและผู้การในพิจารณาถอยโอกาส ขอสิ่งแรกสองข้อสองขึ้นสองข้อหามหลวงปันเก้าตันโตนางหนุ่มอันอยู่ในยาเฮือดังนี้ในทีคากาละมณีวันนี้ยามีถึงเตเรลาตะวัน สาธุสาธุสาธุนามามิพุทธังคุณาสากลันตังนามามิธัมมังมุนีลาตติสุตังนามามิสังฆัง มุนีลาตสาวกังสาธุอาจารยุโนพันเตปะกวาอาจากมายถาปาริยถามุนายถากุสลียถาปมาติมยังพุทธธรรมสังฆะ กรรมทางนี้เลยถูกก็ปีก็เดินก็วันก็ยามก็นำกันใจก็ทุกคนในก็ใครก็หนาว อันอยู่ในเรื่องในตัวในหูในคุณในหัวในหูทุกก็วิ่งที่ได้ออกจากนี่จากตัวจากหัวจากคุณจากหัวจากหัวจากคุณบ้านคุณสง ตั้งแต่มหุตากาละวันนี้ยามมีตะวันจากไปนาคือในอยู่ที่กินหวานอยู่ที่กาอายุก้อนข้อหายน้ำสู่ตั้งดูเถียว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุอากาสะถาสะภุมมาเทวายมละ ยมมาปาละจตุโลกปาลาสุนันตุสุนันตุโพนโสเทวะสังฆาอยู่พังลามุลาลามาลุม ตาอินตาทั้งหลายผู้นี้อันมานั่งอยู่เฝ้ารักษาในมนุษย์หลายหากเป็นที่สักการะบูชาแก่หมู่คนเด้ แก่หมู่คนเด้เทวราทั้งหลาย เจ้า ราพระชาการแก่ผู้กาตอนที่ว่านางหนุ่มนี่ก็แล้วความกัดมาพัดกาปันนาตาสันตาน ของขวายหามาเลยยังขายิงชาตายิงชักยิงชาจ้างมาหมูกาหมูหมาเรียกเจ็ดใจเจ็ดจ้างในสูถึงตังคุณนาตังบุญมากนานานา ตังว่าสังว่าถาเปลี่ยนฟ้าสุขาตอนที่ว่านางหนุ่มอันอยู่ในเกียเฮินดังนี้มี Jayanto bodhiyā mūle
ค่ะ ก็ส่งเคราะห์เสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งเคราะห์นี่คือมีหมอเข้ามาทำให้นะคะ หมอรูเนาะ มาทำให้ที่บ้านนะคะ คือน้องหอมหนุ่มเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยแบบว่ามีเคราะห์นะคะ ก็เลยสลบเคราะห์นะคะ แล้วก็หมอมาทำพิธีให้เนาะ เสร็จแล้วก็เลี้ยงกับข้าวนะคะ แล้วก็มีขันตั้ง ขันตั้งก็คือราคาที่เขามาส่งเคราะห์ให้อะไรประมาณนี้นะคะ ที่เชียงตุงก็จะมีประมาณนี้เนาะ ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยจะเหมือนที่เชียงตุงไหม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องก็จะลาไปแล้วนะคะ วันสืบชะตาน้องหนุ่มจะถ่ายให้ชมอีกวันหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปจะลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย